สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ชาวราศีตุลประจำวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะ สัปดาห์นี้ถือว่าชาวตุลจะมี สติปัญญาที่ฉลาดนะคะ มีความรอบคอบ เป็นคนที่วางแผนเก่งนะคะ หลายคนจะมีโอกาสได้เจรจาติดต่อค้าขายนะคะ หรือว่าเจรจากับคู่ค้า รวมทั้งเอาชนะคู่แข่งได้ดีนะคะ หลายคนจะมีหัวการค้าที่ก้าวหน้านะคะ ทำให้มีโอกาสได้กำไรเข้ามามากนะคะ เป็นคนที่สามารถ ลงทุนลงแรง แล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถเพื่อสร้างผลกำไรให้กับตัวเองได้ดีนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ชาวตุลจะมีความหนักแน่นนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความมั่นคง แล้วก็ไม่เหลาะแหละนะคะ ทำให้สามารถจัดการขยับขยายกิจการหรือการวางแผนชีวิตเนี่ยได้อย่างดีมากขึ้นนะคะ มีโอกาสก้าวหน้าสูงนั่นเองนะคะ บางคนอาจจะถูกหวยรวยหุ้นในสัปดาห์นี้ มีโอกาสได้เงินก้อนเงินกำไรเป็นเศรษฐีได้นะคะ ท่านที่มีธุรกิจส่วนตัวพวกร้านอาหารเครื่องดื่มต่างๆ อันนี้ก็เหมาะนะคะ อาจจะทำให้ได้รับผลกำไรเพิ่มขึ้น การธนาคารพนักงานบัญชีต่างๆ อันนี้ก็ถูกโฉลก ท่านที่ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ขายบ้านคอนโดที่ดินต่างๆ อันนี้ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น หรือว่าได้กำไรเข้ามามากในสัปดาห์นี้ค่ะ เรื่องของสุขภาพเรียกว่าระวังเรื่องความเครียดนะคะ อาจจะต้องรู้จักปล่อยวาง แล้วก็พยายามพักผ่อนออกกำลังกายให้มากขึ้นนะคะ เรื่องของความรักนะคะ คนที่โสดอาจจะพบรักกับคนที่มั่นคงทำงานเก่งนะคะ คนที่มีรูปร่างสูงใหญ่หรือว่ารูปร่างสูงเพียวนะคะ อันนี้ก็ถูกโฉลกแล้วก็เหมาะสำหรับชาวตุลนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ อาจจะมีเรื่องให้ห่างกันในเรื่องของการทำงานอยู่บ้างนะคะ คู่ไหนที่ไม่ค่อยได้คุยกันก็อาจจะเป็นช่วงที่สานสัมพันธ์พยายามโทรหากันหรือว่าติดต่อกันให้มากขึ้นนะคะ จะได้ไม่คิดไปเองหรือว่าไม่เกิดเรื่องน้อยใจเข้าใจผิดต่างๆนะคะ พยายามแบ่งเวลาให้กับความรักแล้วก็ครอบครัวให้ดีสำหรับชาวตุลในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ